สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับลูกตานะคะ เราอยู่นอกสถานที่นะคะ เรามาออกบูธที่เมกะบางนานะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศบูธของเรานะคะ ซึ่งได้จองแล้วนะคะสำหรับ All New Triton นะคะ ลูกตาจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าเก่ามิตซูนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ เพิ่มอีก หมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ สิงหานะคะ ก็จะได้รับชุดแต่งนะคะฟรี หก ชิ้นมูลค่า สี่หมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่า มีชิ้นไหนบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นตัวอักษรนะคะ มิตซูแบบนี้นะคะ สีโครเมียมนะคะ ชิ้นแรกนะคะอ่ะไปดูชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราแถมไปชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามก็จะเป็นนี่เลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์นะคะเนี่ยคิ้วกันศาสตร์แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะที่ตกแต่งนะคะ ประตูข้างให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะมีเพิ่มเติมในส่วนของ Styling Bar นะคะ roll bar หลังนั่นเองนะคะ และนี่เลยค่ะ กระบะ liner เราก็แถมให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้นะคะ รับไปเลยชุดแต่ง หก ชิ้นมูลค่า สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเข้าชมรถจริงนะคะ เชิญชวนได้ที่เมกะบางนานะคะ หรือว่าโทรติดต่อหาตุ๊กตาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะคะสำหรับคลิปนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปรับลูกค้าก่อนนะคะ สนใจโทรหาตุ๊กตาได้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ